อยู่ดีๆ เราก็นึกอยากจะไปนอนโฮมสเตย์ แต่ให้ไปไกลถึงเชียงใหม่น่านก็คงไม่ทันค่ะ วันนี้เราก็เลยคิดได้ว่า ใกล้ๆบ้านเรานี่ก็มีนะคะ ได้เวลาเราก็เก็บเสื้อผ้ามุ่งหน้าไปที่นครนายกค่ะ ทำไมต้องนครนายก เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเป็น feel ที่เราอยากได้หรือเปล่านะคะ โดยเราใช้เวลาเดินทางจากที่พักของเรานะคะ ไปถึงที่นครนายกใช้เวลาเพียง1ชั่วโมงเองค่ะ ระหว่างที่เราเดินทางไปนะคะ เราก็คิดอยู่ในใจค่ะว่า feel โฮมสเตย์ที่นครนายกจะเป็นยังไงนะ จะออกมารูปแบบไหนนะ เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเราไปดูกันค่ะเพื่อนๆ เลี้ยวซ้ายจากถนนใหญ่ลงมา feel ก็จะแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ก็จะเริ่มจากหมู่บ้านคนอยู่ด้านหน้านะคะ ไปอีกหน่อยก็จะเห็นทุ่งนาทั้งด้านซ้ายด้านขวาเลยค่ะ เป็น feel ที่มีความธรรมชาติสูงมาก แต่เรายังไม่ได้ลงจากรถนะคะว่าอากาศจะเป็นยังไง เพราะวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนค่ะ แต่ว่าจังหวะดีหน่อยนึงนะคะว่าวันที่เรามาเนี่ยมีฝนปรอยๆและฝนตกก่อนหน้านี้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆดูสิคะระหว่างทาง ฝันเราน่าจะเป็นจริงค่ะเพื่อนๆ feel ที่เราอยากได้เงียบๆสงบๆมีความเป็นส่วนตัวสูงและขอให้เน้นธรรมชาติที่สุดค่ะเพื่อนๆดูสิคะ มีดอกบัวหลวงด้วย เพื่อนๆคะดูจาก GPS แล้วคาดว่าน่าจะเป็นป้ายสีเขียวๆด้านขวามือค่ะ เพื่อนๆคะด้านหน้าเรานั้นคือภูเขาที่อยู่ที่เขาใหญ่นะคะเพื่อนๆ feel ดีมากเลยค่ะดูสิคะ นี่แหละที่เราต้องการเดี๋ยวเราก็จะ วนรถเข้าไปด้านหน้านะคะ เลยไปอีกหน่อยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะนี่นะคะเลี้ยวขวาด้านนี้ค่ะเราก็จะวกกลับมาที่บ้านพัก มาถึงแล้วค่ะ มาถึงเราก็เก็บดอกหญ้าถ่ายรูปเลยค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆ เราได้พักที่บ้านโฮมสเตย์หลังเล็กค่ะ เป็นบ้านไม้เรือนไทยนะคะ รอบๆโฮมสเตย์นะคะเพื่อนๆจะเต็มไปด้วย ต้นไม้ที่ร่มรื่นนะคะ แล้วก็จะมีบ่อน้ำมีที่นั่งเล่น นกที่นี่เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินรอบๆนะคะ แล้วก็เข้าไปดูด้านในห้องพักค่ะเพื่อนๆว่ามีความเป็นธรรมชาติขนาดไหนนะคะ นี่ตู้เย็น มีตู้เย็นให้นะคะ ติกน้ำร้อนกาแฟน้ำ นี่ซิงค์ล้างจานของหลัง บ้านนะคะนี่คือห้องน้ำ น่ารักเลย อะไรที่ดึงดูดให้เรามาที่นี่ ไม่พ้นธรรมชาติค่ะเพื่อนๆดูสิคะรอบๆความเป็นธรรมชาติสูงมาก และนี่คือจุดเด่นของที่นี่เลยนะคะ ธรรมชาติล้วนๆค่ะเพื่อนๆสำหรับใครที่มีความฝันอยากมีบ้านสวน อยากมีบ้านอยู่ใกล้ๆกับทุ่งนานะคะ ทดลองมาอยู่ที่นี่ก่อนได้นะคะเพื่อนๆมาอยู่เป็นอาทิตย์เลยยิ่งดีค่ะมาดูวิถีชีวิตที่นี่ว่าเขาปลูกข้าวทำนากันยังไงตื่นเช้ามาเจออากาศบริสุทธิ์แบบไหน หรือใครคิดถึงบ้านแต่บ้านอยู่ไกล มาที่นี่ก่อนก็ได้ค่ะ พอทำให้เราคลายความคิดถึงได้นะคะ สำหรับแพลนวันนี้ของเราก็ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ แค่ได้เข้าที่พักเดินเล่นรอบๆพื้นที่ที่นี่นะคะแล้วก็สูดบรรยากาศที่มันมีความบริสุทธิ์สูงมาก ให้ได้เต็มปอดให้ได้เยอะที่สุดเลยค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินรอบๆสวนที่นี่นะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ก็อย่างนี้แหละ เข้ามาสองฝั่งก็จะเป็นไอ้ต้นไม้เป็นต้นแล้วก็มีบ่อน้ำ
ดูสิเดินไปถึงนู่นได้เลยนะ
เป็นดินทราย
ดูดินู่น สำหรับใครนะคะที่เครียดมากๆที่นี่ช่วยได้ค่ะ ช่วยยังไงล่ะคะ แค่เดินรอบๆบ้านดูธรรมชาติดูต้นไม้ที่คุณปู่ปลูกไว้ เดินดูนกที่กำลังทำรังนะคะหรือวันไหนที่มาแล้วเจอฝนตกนะคะหลังจากฝนหยุดตกเราก็จะได้เห็นหมอกทางฝั่ง เขาใหญ่ด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่ปลูกปอเทืองนะเนี่ย เดี๋ยวปลูกปอเทืองไว้ ปรับหน้าดิน นี่สปริงเกอร์ ธรรมชาติมาก เนาะเป็นคลองไส้ไก่นะเนี่ย
ที่มันหมดเลย
มีความเป็นธรรมชาติสูงมาก
20 ไร่
ดูดิคลองไส้ไก่ นี่ บ่อนั่งเล่นแล้วพักหลังนี้นี่นะ
อยู่ไม่เหงาอะ มีหลานให้
<laughs> โอ้ย
เลี้ยงสองคนแล้วเนี่ย
คนไหนดื้อ
ครับถามแล้วครับ
สามแล้วฮะ
คนไหนดื้อเนี่ยสองคนเนี่ย คนไหนดื้อ ยังไม่ดื้อ โอ้พี่เตาไม่ดื้อใช่ไหมลูก โอ้เตาไม่ดื้อ โอ้พี่เตาตัวจริงพี่เตาตัวเล็กมากเลยลูก ในรูปตัวใหญ่ๆ
มีแค่คนเดียวผู้ชาย
ตาคมทั้งคู่เลย
ใช่ครับ ต้นเนี่ยไป ตอนนี้ ไปครึ่งกิโล
นี่ค่ะ บ้าน
ได้ครับ
จ้ะ นี่หน้าบ้าน นี่คือวิวบนบ้าน ล็อก ห้องนอนหลังใหญ่หน้าบ้าน นี่ มีความเป็นบ้านไม้ สวยงาม
เดียวกันนั่นแหละ
มาสองทาง
มาสองทางเนี่ยอันนู้นสำหรับชาวไร่ชาวนาก็ปล่อยน้ำทำนงทำนาอะไรมาได้แต่อันนี้เป็นน้ำนี่ก็เป็นรุ่นที่สามนี่เป็นรุ่นล้างผลาญ เนี่ยรุ่นเนี้ย รุ่นที่หนึ่งเกิดจาก
นี่มาที่นี่ต้องเดินออกมาเล่นหน้าบ้านนะ จะชนไหมเนี่ย จะชนไหมคะ มาหาอาหารแล้วลูก <laughs> ทำไมตามขนาดนั้นน่ะ <laughs>
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่ใครๆไปแล้วก็จะชอบฟีลนี้มากค่ะ ใครที่ชอบความสงบและชอบฟังเสียงกบเขียดตอนเย็นๆนกนะคะเพื่อนๆ ที่นี่ตอบโจทย์ทุกอย่างค่ะ
เราเดินทะลุอุโมงค์ต้นไม้มาแล้ว ธรรมชาติมากๆ มาตรงอุโมงค์ต้นไม้นะลึกๆนะนี่ เจอบัวหลวงเต็มเลย มีคลองบัวหลวงด้วย นี่จะเดินข้ามสะพานไม้ ไปได้ไหม จะรอดไหม จะรอดไหม อย่าหักนะ อย่าหักนะ เฮ้ย อย่าหักนะ เสียวหักมาก
มีความรกอยู่นะทุกคนดู ธรรมชาติมากๆโอ้ย ที่นี่ ที่ไหนที่นี่นครนายกครับ สวยงาม ชอบมากเลย
ที่นี่ เป็นที่ที่ธรรมชาติมาก ดูสิ ดูของธรรมชาติ นู่นเด็กๆเล่นกันอยู่ข้างหน้า น่ารักมาก ลูกอะไรใครเคยกิน ใครเคยกินบอกหน่อย นี่ ตอนเป็นเด็กเรากินนะลูกเนี้ย นี่ นี่ เฮ้ย ธรรมชาติสุดๆ มันได้กลับบ้านเลย ตกเย็นก็จะมีคนมาให้อาหารแพะ นี่ เราก็จะเดินเล่น สวยงาม
นี่นะคะคือจุดที่เราเดินมาค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เห็นไหมคะเพื่อนๆ กลับมาอยู่ตรงนี้
คุณสามีก็ชอบอยู่กับคนแก่ เขาจะคุยกับคนแก่รู้เรื่อง ชิงช้า ว้าว ชิงช้าใหญ่มาก เย้ ดูวิวซะก่อน สวยมาก วู้ โน่นพระอาทิตย์ตกดินฝั่งนี้ วู้ เย้
ช่วงเย็นๆสำหรับที่นี่นะคะ เหมาะมากกับการออกมานั่งรับลมชมวิวฟังเสียงนกร้องและดูผู้คนวิ่งออกกำลังกายค่ะ
อืม
ได้ยินเสียงกบเขียดไหมคะ เย็นๆแบบเนี้ยที่ทุ่งนาแต่ได้ยินทุกเย็นเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้ามีความอุดมสมบูรณ์มากพอ เรากำลังจะกลับที่พักพอดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เดินไปเจอเมล็ดพันธุ์ชนิดหนึ่งค่ะ
ลูกอะไรใครรู้บ้าง นี่ไม่ได้เห็นนานละลูกเนี่ย ข้างๆจะนุ่มๆ เหมือนใบไม้ แต่จะแข็งกว่าใบไม้หน่อย ตรงกลางจะแข็งๆ ตรงกลางน่าจะเป็นเม็ด เม็ดของมัน ใครรู้บ้างว่าคือลูกอะไร ลูกอะไรเนาะ
หลังจากที่เราเดินเล่นจนเสร็จแล้วนะคะ หันไปอีกทีหนึ่งค่ะ เห็นคุณปู่และคุณสามีนะคะ เดินตามกันและเล่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโฮมสเตย์แห่งนี้ ให้ฟังกันตลอดทางเลยค่ะเพื่อนๆ ดูท่าทางแล้วทั้งสองคนน่าจะ happy น่าดูเลยค่ะ คนหนึ่งชอบเล่าอีกคนหนึ่งชอบฟังดูมีความสุขดีค่ะเพื่อนๆ ใครชอบ feel นี้พลาดไม่ได้จริงๆค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆมีมากกว่า 20 ไร่นะคะ เกือบๆ 40 ไร่เลยค่ะ ถ้าใครยังอยากเห็น feel ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแนะนำนะคะที่นี่พลาดไม่ได้เลยค่ะ มาได้เจอแน่นอนค่ะเพื่อนๆ ชิงช้าที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านั้นก็คือต้นไม้ที่ปลูกจากมือคุณปู่เองนะคะ และคุณปู่ได้ทำการ ตัดมาทำชิงช้าให้พวกเราได้นั่งเล่นกันนะคะ คุณปู่ไม่ได้ทำร้ายธรรมชาตินะคะ แต่คุณปู่ ตัดไปแล้วมีการปลูกทดแทนค่ะ ที่นี่นะคะ นอกจากคุณปู่จะทำเป็นศูนย์การเรียนรู้แล้วนะคะ คุณปู่ก็ยังจัดตั้งให้เป็นตลาดนัดแลกเปลี่ยนนะคะ แลกเปลี่ยนยังไง นั่นก็คือให้ชาวบ้านในหมู่บ้านนะคะนำ ผลิตภัณฑ์ที่ชาวบ้านปลูกกันที่บ้านนะคะ มาแลกเปลี่ยนกันตรงจุดนี้ค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเมื่อก่อนนะคะ มีกันมาแลกเปลี่ยนกันอยู่เนืองๆค่ะ แต่ช่วงนี้ก็เงียบๆไปหน่อยเพราะสถานการณ์โควิดนั่นเองค่ะ พรุ่งนี้เช้าเรามีแพลนว่าเราจะมาตักบาตรเช้าและก่อนที่เราจะตักบาตรเช้านะคะ เราจะตื่นมาเดินเล่น ชมธรรมชาติสูดอากาศบริสุทธิ์ของที่นี่นะคะเพื่อนๆ เพราะขนาดมาตอนเย็นนะคะ เรายังได้สัมผัสถึงธรรมชาติที่สดชื่นมากๆเลยค่ะ ในห้องพักมีน้ำดื่มมีกาแฟให้เราได้ทานตอนเช้าด้วยนะคะเพื่อนๆ ก่อนออกไปทำภารกิจก็อย่าลืมดื่มกาแฟที่ทางโฮมสเตย์เตรียมให้นะคะ อ๋อลืมบอกเพื่อนๆไปนะคะว่าที่นี่นะคะ ถ้าใครชอบปิ้งย่างชอบทำอาหารเองนะคะ ที่นี่มีเตาปิ้งย่าง มีอุปกรณ์ครัวมีให้ครบเลยค่ะเพื่อนๆเตรียมมาทำได้เลย แต่สำหรับเรานะคะ ทริปนี้เราไม่ได้เตรียมอาหารมานะคะ เราก็เลยทานอะไรง่ายๆค่ะ ออกไปทางนอกก็กลับมาพักผ่อนนะคะ และเพื่อนๆคะ ใครที่อยากทานหมูกระทะนะคะ ที่นี่เขามีบริการด้วยนะคะเพื่อนๆสั่งได้เลยค่ะกับเจ้าของโฮมสเตย์นะคะ เขามีบริการให้ค่ะเพื่อนๆ และใครที่ไม่ชอบทำกับข้าวก็สั่งอาหารกล่องมาทานได้ค่ะ ก็ได้ feel ไปอีกแบบนะคะ เช้าแล้วและนี่นะคะเพื่อนๆเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราอยากมาที่นี่อีกอย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือการมาตักบาตรเช้าที่โฮมสเตย์ค่ะ เพราะว่าเราชอบมากเลยค่ะ ระหว่างที่เรายืนตักบาตรอยู่นะคะ พระอาทิตย์ก็จะขึ้นจากฝั่งตะวันออกนะคะ และทำให้แสงตกลงมาสวยมากเลยค่ะ และวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากเจ้าของโฮมสเตย์ออกมาตักบาตรกับเราด้วยค่ะเพื่อนๆดูสิคะน่ารักมากเลยค่ะ อุตส่าห์ตื่นเช้า สำหรับใครนะคะที่อยากมาตักบาตรที่นี่สามารถนำอาหารมาเอง หรือให้เจ้าของโฮมสเตย์นะคะ เขาจัดเตรียมให้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ เจ้าของโฮมสเตย์ที่นี่นะคะ เขาใจดีค่ะ ไม่ได้เป็นคำคุยนะคะ นั่นเป็นเรื่องจริงค่ะ ที่เราได้เจอมากับตัวเลยค่ะ หลังจากที่เราตักบาตรเสร็จนะคะเพื่อนๆ เราก็มาสูดอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้าค่ะ เพื่อนๆเชื่อไหมคะ ก่อนมานะคะ เรามีอาการเป็นหวัดคัดจมูก เรามาอยู่ที่นี่1วัน1คืนนะคะ เราได้รับสุขภาพที่ดีกลับไปพูดไปเหมือนเวอร์ค่ะเพื่อนๆ แต่อยากให้เพื่อนๆลองมาสัมผัสจริงๆค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ รอบๆนะคะ ไม่มีโรงงานเลยค่ะ มีแต่ภูเขาต้นไม้บริสุทธิ์มากๆเลยค่ะ
นี่ลำไยจุกๆ เบรกฟาสต์ข้าวต้ม
และนี่คืออาหารเช้าของเราค่ะเพื่อนๆ
ฮะ
เห็นไหมคะ อาหารจุกๆเต็มๆเลยค่ะ สำหรับที่นี่นะคะ เขาก็จะมี กาแฟที่อยู่ในห้องอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีข้าวต้มหมูให้เรานะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้เมนูพิเศษอยากได้เบรคฟาสต์เพิ่มก็สั่งเพิ่มนะคะ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเล็กน้อยค่ะ
อยากบอกว่าน้ำลำไยที่นี่อร่อยมากเลยค่ะ
อันนี้ส่วนอยู่นี่ที่หรือเปล่า
น้ำผลไม้นะคะทางโฮมสเตย์ก็จะจัดให้เราตามฤดูกาลค่ะว่าช่วงนั้นมีผลไม้อะไรออกบ้างนะคะ
ที่ก็ ที่เช่ามาก็ยังนี้แหละ
ก็ถ้าใครมาก็มาลุ้นดูค่ะว่าจะได้ทานน้ำผลไม้อะไรกัน
นู่นข้างหน้าคือเขาใหญ่
และสำหรับใครนะคะ อยากอยู่ที่นี่หลายๆคืนและอยากไปเที่ยวนะคะเพื่อนๆ
ไปนิดเดียวเอง
ขับรถจากที่นี่ไปเขื่อนขุนด่านอีกไม่ไกลเลยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถไปเดินที่เขื่อนเดินเล่นนะคะ หรือไม่เพื่อนๆก็ไปเช่าเรือข้ามไปที่ เขาช่องลมค่ะเพื่อนๆ และก็สามารถไปล่องแก่ง เที่ยวที่ เขื่อนได้ด้วยนะคะสำหรับ ATV นะคะที่นี่อนาคตเห็นเจ้าของโฮมสเตย์บอกว่าจะมีเพื่อนๆก็รอด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่มีก็แนะนำให้เพื่อนๆไปขับ ATV แถวแถวเขื่อนเช่นกันค่ะ เที่ยวเสร็จแล้วก็กลับมาที่พักที่สงบๆที่นี่ที่เดิมได้ค่ะเพื่อนๆ
เขามาหากินหญ้า เขามาปลุกให้เราตื่นปะ อะไรกันคะ อ๋อไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โอ้กระดุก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 
หลังจากที่เราพักผ่อนสูดอากาศบริสุทธิ์ได้เต็มที่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาคำนวณค่าใช้จ่ายกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้เรามาเที่ยวโฮมสเตย์ที่นครนายกหมดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ วันนี้นะคะเราเดินทางด้วยรถส่วนตัวเติมน้ำมันไปกลับประมาณ 600 บาท ค่าที่พัก 700 บาท อาหารเย็นเราออกไปทานข้างนอกประมาณ 500 บาท รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดประมาณ 1,800 บาท หาร 2 ก็ตกคนละ 900 บาท ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะสำหรับการที่เราได้มาพักผ่อนสมองแบบนี้ ก่อนกลับเราก็แวะถ่ายรูปกับเจ้าของโฮมสเตย์อีกรอบนะคะ และระหว่างกลับนะคะเพื่อนๆ เราได้เห็นชาวบ้านออกมาทำนาด้วยค่ะ เห็นไหมคะ เขากำลังสูบน้ำจับปลาเพื่อที่จะเตรียมพื้นที่ไว้ทำนานะคะเพื่อนๆ ถ้าใครรักธรรมชาติและอยากเจอความเป็นธรรมชาติที่เป็น original ของเมืองไทยนะคะเพื่อนๆ อย่าพลาดนะคะ จังหวัดนครนายกใกล้ๆกับกรุงเทพนี่เองค่ะ
เนี่ยคุณลุง นู่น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  ตัวยังใหญ่
ที่นี่โฮมสเตย์บ้านเบญมาหา
อ่า
อย่าพลาดที่จะมาสัมผัสอากาศธรรมชาตินะคะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ และชอบบรรยากาศแบบนี้และอยากมาสัมผัสนะคะเพื่อนๆ
นี่
เข้าไปที่ Facebook โฮมสเตย์บ้านเบญหา
เนี่ยคุณลุงปลาช่อน
สอบถามรายละเอียดกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะคะ
เนี่ยค่ะ
เจ้าของใจดีมากเลยค่ะ หรือใครที่ไม่สะดวกเราก็จะแปะรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะ หมดเวลาเที่ยวสนุกของเราแล้วค่ะเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ มาดูกันค่ะว่าคลิปต่อไปเราจะพาเพื่อนๆไปไหน สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ